สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา เล่นเกม The Sims Free Play นะคะ ก็ ช่องเรานะคะจะทำเล่น The Sims Free Play อย่างเดียวเลยนะ อันนี้เราเริ่มใหม่นะคะ ความจริงเราเล่นไป จนแบบ มีทุก quest แล้วนะคะ โอเคค่ะ แล้วคราวนี้นะคะ เราจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะคะว่าการทำ quest แต่ละ quest นี่มันทำยังไงกันนะคะ ก็ นะคะ ก็มาเริ่มกันเลย หน้าจอจะไม่ชัดนะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ quest นี้ นี่เราจะมาทำ quest ทำครัวนะคะ ส่วน ไอ้ที่ทำให้เงินเยอะๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะสอนนะ แบบนี้นะที่เป็นสีขาวๆนะ กับเพชร ทำให้เยอะแบบนี้เดี๋ยวเราจะสอนนะ ใช้ได้แค่ระบบ Android เท่านั้นนะคะ iOS ทำไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอใช้บ้านของผู้ชายนะคะ ก็เป็น quest ทำครัวนะคะ ไหนมาดูกันเลย Watch TV ให้ซิมกดทีให้ซิมดูทีวีนะคะ กดอันแรก กดอันสีขาวนี่นะคะ นี่ ก็อันนี้สำหรับคนเยอะนะ ถ้ารอไม่ได้ก็กด skip ไปเลยนะคะ ต่อไปเขาก็ให้ทำอาหารนะคะ ทำมันที่ทำได้มันมีอยู่อันเดียวนะคะ กดอันนี้ นี่ แล้วก็กดอันนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาไปวาง แล้วก็ให้กินที่ทำนะคะ กดอันนี้ มีเสียงรบกวนก็ขอโทษนะ ได้ยินอะไร ได้ยินแบบ อาจจะได้ยินลมพัดหรือไม่ก็ไม่ได้ยินนะ ไม่แน่ใจเรานั่งอยู่หน้าพัดลมนะ เร่งเลยนะคะ ต่อไปเขาก็ ให้ อะไรอะ ให้ทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดเลย โอเคนะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ ก็ไปให้ไปอ่านหนังสือนะคะ อ่านหนังสือ ถ้าบ้านใครไม่มีชั้นหนังสือนะคะ เขาก็จะบอกให้ buy shelf book นะคะ ก็ถ้าใครที่มีแล้วมันก็จะผ่านไปโดยอัตโนมัติเลยนะ แต่ว่าบ้านเรามีนะคะ ก็กดไปเลย แล้วก็กดอันนี้ไม่แน่ใจนะ โอเค ใช่ด้วย แล้วก็ซื้อเครื่องทำขนมปังนะคะ ถ้าใครมีแล้วไม่ต้องเนาะ แต่เรายังไม่มี ก็อันนี้นะคะ โอเค เขาบอกว่าให้ทำ กดที่เครื่องทำขนมปังแล้วก็ทำ cheese and tomato or toast อ่านไม่เก่งไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ถ้าอ่านไม่ถูกก็ ขออภัยด้วยนะ ก็นะคะ เร่งเลย นี่ ต่อไปให้กิน เมื่อกี้เห็นแวบๆว่า eat ใช่ไหม ใช่ กินนะคะ กิน เรียบร้อย มากินเลย สคริปต์เลยนะคะ ต่อไป ให้เชิญซิมมาบ้านนะคะ เชิญซิมมาบ้าน อ้าว กดผิดนะคะ เชิญซิมมาบ้าน โอเค เราก็มีแค่2ตัวนี่แหละ เอ๊ะ ต่อไปเขาให้ทำอะไรนะ เขาให้ทำเบอร์เกอร์นะคะ cook burger นี่ ให้คนนี้ทำ ทำเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์นี่ถ้าจะทำได้มันต้องเลเวล2ขึ้นไปนะคะ โอเค เดี๋ยวให้คนนี้มาล้างจานก่อน เดี๋ยวไม่มีที่เก็บนะ ล้างอันนี้แหละ clean โอเค แล้วก็ข้ามเลย สคริปต์ ต่อไปให้กดที่ กดอันนี้ นี่กดอันนี้ คือเรียกเพื่อนมากินอ่ะ ต่อไปเขาบอกให้อะไรอ่ะ ต่อไปเขาบอกให้ ขออ่านแป๊บนะ กดที่โซฟานอน 4 นาที อ๋อ กินอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวให้ล้างก่อน ล้างจาน 4 นาทีก็กดอันนี้นะคะ มาแล้ว กดเร่งเลย เสร็จแล้วนะคะ เควสทำครัว โอเคค่ะ ต่อไปเป็นเควสดอกไม้ทำเงินนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปหน้านะ นี่ เดี๋ยวทำคลิปหน้านะคะ เอ้า ทำไมไม่ล้าง2จานเลยอ่ะ นะคะ เดี๋ยวทำคลิปหน้านะคะ เควสดอกไม้ทำเงินนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย